ข่อยนะสมรักข่อยเบิ่งนี่
อืม อืม
นี่ข่อยสังเกตเบิ่งเพราะว่าดินอันนี้นะเนี่ยข่อยกำลังอ่อยปุ๋ย
เออ
นี่เห็นบ่บัดนี้เวลาดินอันนี้มาบัดนี้ มันสิระเบิดออกข่อยสังเกตนี่มันสิลุขึ้นหากฝอยมัน
โอ้นี่เด้นี่นี่หากมันเนาะนี่
เออมันสิระเบิดมัน
นี่นี่นี่
เบ้ามันขึ้นนะแตกนี่บ่มันขึ้นมาแล้ว บัดนี้ข่อยว่าหน้าแรกนี่ข่อยสิเอาดินโตอันนี้มาใส่นี่
อืม มาถมเลย
ใส่นี่เออถมเลยถมแบบว่าเผาหยังใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเรียบร้อย
อืม
มันสิอยู่บ่เจ้าวะ คันหากแก้วมันเลยลงพื้นแล้ว อันนี้มันแล้ว
นี่นี่ใบมันยอดมันกำลังอันนี้เห็นบ่
เออยอดมันกำลังสิแตกขึ้นบ่นี่เออ
ยอดกำลังขึ้น งามเลยนี่แม่เด่น
นี่แหละเพราะว่าทุเรียนนี่ข่อยซื้อมาต้น80 บาท
เออ
เพราะว่าเขาอันนี้
อย่าไปซื้อต้นใหญ่
บ่นี่เห็นบ่หากมันข่อยสังเกตนะข่อย
อืม
ต้องสังเกตเบิ่งจังซี่
นี่แต่ว่าทางน้ำเราต้องเฮ็ดลงไปอีกเนาะ
สังเกต เพราะว่าดินนี่ดินข่อยนี่มันบ่ขังน้ำอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าข่อยเนี่ยลูกบ่อยู่ข่อยกุนเนาะมันบ่ได้มีรถไถ
เออ
นี่ข่อยคิดว่าค่ะนี่ข่อยสิเฮ็ดคู่เต็มเลยนี่
เฮ็ดเป็นลูกฟูกเลยเนาะ
เออเป็นลูกฟูกยาวมันอันนี้
เฮ็ดเป็นลูกฟูกไปเลย
เออ นี่ข่อย
บ้านนี้เออเอาเฮาก็เอาแกบมาใส่บัด
นั่นแหละบัดข่อยเอาแกบใส่ข่อยคิดว่าหน้าฝนนี่หน้าแล้งนี่แหละ
เออ
ข่อยสิปลูกหอมปลูกหยังใส่จังซี่นะเอาดินขึ้นแล้วก็ปลูก
เออ ให้มันอันนี้
ให้ดินมันปรับสภาพดินให้มันมีฝุ่นมีหยัง
ให้มันล้วนซุยไปเลย
ให้มีเออแม่น
เออ
บัดข่อยสิเอาเฟืองปลูกบัดเอาเฟืองปลูกทั้งปีได้บัดข่อยความคิดข่อยให้ดินมันบ่สำลักมันแตกขึ้น มันแตกเพราะว่าทุเรียนข่อยมันกำลังเห็นบ่มันต้องพัดใบทุกอย่างบ่พัดใบมันสิแตกยอดได้บ่แต่ว่า
อืม มันเป็นไปบ่ได้ถ้าบ่พัดไว้อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ
เออแม่น แม่น
เพราะว่าทุเรียนเดือนได้เดือนกว่านี่เนาะแม่เดือนเนาะ
ได้นี่วันที่28นี่เออ26นี่เข้า2 เดือน
วันที่26นี่แม่นบ่
อืม
น่ะทุเรียน2 เดือน
นี่เห็นบ่มันแตกขึ้น
เออ
มันแตก เออนี่
เออเดือนกว่าๆนี่เดี๋ยวกำลังออกยอดแล้ว
เห็นบ่ ตะกี้ข่อยซื้อมามันก็ต้นมันใหญ่เนาะแต่มันก็บ่แตกยอดหลาย
นี่เห็นบ่นี่สังเกตหากมันบ่นี่
อืม แม่น
นี่หาก
มันข่อยมาทดสอบเบิ่งบัดนี้อืม
นี่หากมันนี่เห็นบ่ นี่ มันกำลังสิ มันสิออกมาจังซี่
กิ่งข้างข่อยว่าคันคุ้งสิเอาต้นเบิด เพราะว่า
กิ่งข้างดี
กิ่งข้างดี มันสิมีม้วนหนึงน่ะมีปัญหาอยู่ปลูกลูกข่อยปลูกที่ดาด
เออ อันนี้มันเป็นกระโดงเลยนี่
เออกิ่งกระโดงกิ่งกระโดงนี่สิอยากซ่าในแต่ก็แตกอยู่นี่
แตกอยู่
เออแตกอยู่นี่ข่อยบ่ข่อยกำลัง
อันนี้ใส่ปุ๋ยหยังไว้เด่น
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
โอ้อินทรีย์เคมีบ่นี่
เออแต่ว่ามันช้ามันเปื่อยช้าข่อยสิไปเอายูเรียมาอ้อยอยู่แต่ปากเป็นอย่างอื่น
<laughs> อ๋อยูเรียแม่น <laughs> แต่ว่า
อืม เพราะว่าอินทรีย์เคมีนี่มันเป็นปุ๋ยแบบแข็งคือหินนะมันสิคอยชุยละลายมันช้า
มันสิซ่า บัดนี้ถ้าเฮาออยูเรียเฮาใส่ใส่แม่เด่นใส่พี่บ่
ใส่ปีแหละใส่ปีปุ๊บ
ใส่แต่ว่าใส่ยิบๆใส่แม่นบ่
ยิบๆข่อยก็มีบัวหดน้ำข่อยก็รด
เอาถือบัวมานำ
เออซื้อบัวมานำหดปื๊ดปื๊ดปื๊ดเออแม่นเออเฮาสังเกตเบิ่งถ้าทุเรียนเฮาแตกปึ๊บปึ๊บยอดออกหญ้าก็เขียว
ก็ว่ายิบๆใส่ก็หดเลย อื
ข่อยสังเกต
ม
เฮาต้องสังเกตดินเฮา
ได้ <laughs> ได้สูตรใหม่ได้สูตรใหม่ ได้สูตรใหม่
นี่เห็นบ่นี่
นี่กำลังแตกยอดดิเห็นบ่
แต่กระทั่งแต่ยอดมันบ่ขึ้นแต่กี้มันเอามีข่อยเอายูเรียมาโอยมันก็แตกขึ้นเห็นบ่
เออ นี่เจ้าออยูเรียบ่นี่
เออ
โอ้
มันแตก
นั่นเห็นบ่ผู้ใดว่าปล่อยอันนี้บ่ได้เนาะ
เชื่อข่อยนี่พวกหมอนั่นมันเว้าไปเก็บเห็ดมันว่าเฒ่าแก่ข่อยอยู่จันทบุรีเนี่ยสวนเรา พันกว่าต้นมันว่าเพิ่นจ้างข่อยไปคนงานมันว่าอย่าไปย้าน
ว่ายูเรียนี่ล่ะอุ้ยตัวนี้คือยอดงามแท้นี่
นี่ นี่ติละข่อย
นี่แหม นี่
งามที่ข่อยโอ้ยเนาะข่อยทดสอบข่อยบัดข่อยกับต้นไหนมันบ่แข็งแรงมันบ่ฟื้นบ่มันสิดีดดินขึ้นเลยเด้อสมรักนี่
โอ
ถ้ามันออกย้อดถ้าออกยอดยามใด
นี่ ดินมันสิแตกเลยแม่นบ่แม่น
มันสิผุขึ้นผุขึ้นเพราะว่า หากแก้วมันออกหากินมันก็สิดันดินขึ้นเรื่อยๆเจ้าต้องสังเกต
โอ้นี่ยอดมึงเตี้ย ยอดมึงเตี้ย
นี่ถ้าข่อยเอาปุ๋ยยูเรียมาออยปึ๊บมาออยปึ๊บปึ๊บมันข่อยสังเกตว่ามันออกยอดปึ๊บนี่มันดินมันสิดันขึ้นพอดันขึ้นปึ๊บข่อยต้องฉีดปุ๋ยทางใบข่อยก็อีกอาทิตย์หนึ่งข่อยก็ต้องมาออย
นี่ โอ้ บาดนี้ก็หดพวกเชื้อรา
เออเออ
เชื้อรานี่หดเอา
เสียราข่อยฉีด
สีดเอาแม่นบ่
ฉีดแต่ข่อยฉีดทั้งให้ทั้งใบทั้งไห้ทั้งหาก
สีดทั้งโคนเลยสีดคือรวมเลย
เออ ฉีดเออ รวมเลยข่อยมาหอกทั้งของหากนำ
เอ อบางเทื่อของเรามีแต่ยอดงามๆเด้นี่
นี่ตัวนี้ว่างหันในช่วงว่างอันนี้แม่งเหลือมมากิน
แม่นแมงเหลี่ยมแมงจีนูนน้อยแมงจีนูนโมนตัวนี้น้อยแหม
นี่ ตัวนี้ใส่เป็นเดือนกับบ่ละลาย มันซ่า
ยังเป็นเม็ดอยู่เก่าเนาะ
ยังเป็นเม็ดคือเก่าโคตรกับบ่ก่อย
ปุ๋ ยอันนั้นเนาะ
เคมีกับอินทรีย์เคมียาก
อินทรีย์ อินทรีย์เคมี มันเป็นจังไดดอกเป็น แดงๆเนี่ย
นี่ม่อนข่อยทดสอบ
นี่บ่ทดสอบยูเรียบ่นี่
ทดสอบ
โอ
เห็นบ่
้
ถ้ามันแตกหยองสิเบี้ยไปก็บ่อยู่
นี่เบิ่งทดสอบยูเรียเลย เออ
ทดสอบยูเรีย
เออ
อุ้ยยอดกำลังแตก
เออ
ยังว่า3 เดือนเจ้าข่อยมาเทื่อหนึ่งข่อยบ่อยากให้มาดู
เรื่องหญ้าที่เบิ่งหญ้าเบิ่งหญ้า
ข่อยสังเกตเนี่ย
หญ้ามันขึ้นเลยเนาะแม่เด่นเนาะ
นี่ถ้า
นี่เห็นบ่เห็นบ่
แฮม ถ้ามันแตกยอดนี่ปึ๊บข่อยสังเกตเบิ่ง
เห็นบ่
มันสิพัดใบทันทีมันสิพัดใบปึ๊บบัดนี้ม้วนนี่สิขึ้นกะใบบ่นี่แก่ม้วนนี่ก็พัดบัดม้วนนี่ก็ยืดขึ้นเรื่อยๆมันก็สิออกไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้ เออ นี่ใบกำลังยาวเห็นบ่ นี่มันสิใบมันสิเริ่มยาวออก นี่ใบเบี้ยมันที่แรกมันสิมาจังซี่นี่ใบเริ่มต้นมัน
เออ ใบเริ่มต้นมัน
เออนี่มันต้องพัดใบอยู่แล้วจังไดมันก็พัดใบ
เอามา เออ นี่เนาะข่อย
เออ
ปลูกนี่ข่อยบ่สังเกตตอนซื้อมานี่
นี่เห็นบ่นี่โคนมัน
ลำแม่น
มันบ่พัดไปมันสิฮู้จักไงเป็นบ่เนาะ
นี่
นี่ลำต้นมัน
ต้นไม้แต่ละ
ต้นใหญ่สุดมันสิซ้ำนี่ตอนเฮาซื้อมาปึ๊บ
ต้นบ่ว่าแต่ทุเรียนอย่างอื่น
โอ้
นี่ตอนซื้อมาข่อยสิสังเกตหอนลำต้น
ลำ มันแม่นบ่
เออลำข่อยสังเกต
เดี๋ยวนี้มันใหญ่
มันใหญ่ขึ้น
แสดงว่ามันสมบูรณ์
เออ
ถือว่าสมบูรณ์
เดี๋ยวสิย้านมันบ่อันนี้นะ
แต่ย่านมันตาย
ข่อยว่าข่อยบ่เอาสุรินทร์นี่เห็นบ่ข่อย
ทุเรียนมันบ่มีสูตรตายตัว
อ้อยเห็นบ่นี่ข่อยอ้อยมันกำลังระเบิดขึ้นเห็นบ่
นี่เห็นบ่
ต้องสังเกตพี่น้องสังเกตดินเจ้าของนำ
ต้องสังเกต
ยูเรียยูเรีย
หนึ่งแล้ว
ต้องสังเกตดินเจ้าของนำ
นี่สมรัก
ฮะ
ว่า
ดินข่อยมันมีหินปูนน้ำมันมีช่องอากาศอยู่แล้วนี่
นี่ดินแบบนี้ดีเด้
เออนี่มันเป็นช่องอากาศอยู่แล้ว
นี่
ของเจ๊ข่อยก็แบบนี้
บัด
แบบนี้แหละแต่ว่ามันเหนียวกว่านี้แม่
แต่ว่ามันหันดินเหนียว
บ่
เด่น
มันเหนียวของ
บัดนี้ข่อยว่าเป็นหยังต้องไปเอาภูเขาไฟมาคือเขาเจ้าปลูกอยู่หั่นน่ะเขาเอามาคล้องคุ้มขึ้นบัดนี้หากแก้วมันออกมาปึ๊บ ต้องเอามันปรับสภาพของเราได้พลังต้องมากินสมหงบ้านเฮาก็จะไปกินเด้ออันนี้
เข้าท่า เป็นความคิดดีสุดยอด นี่ลองถ่าย
นี่เห็นบ่
ตอน ภาพไกลเดี๋ยวนี้ เออ
นี่เห็นบ่
เออ สุดยอดเลย
นี่ต้นมีปัญหา มันข่อยพาไปเบิ่ง
ใส่ต้นปัญหามัน
เดี๋ยวข่อยบ่ทันได้ทดสอบ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นมีปัญหา
นี่ต้นมีปัญหา ข่อยบ่ทันได้ทดสอบ แต่กี้ต้นน่ะมีปัญหา ข่อยทดสอบ
โอ้ นี่บ่
นี่ เดี๋ยวบอกข่อยว่า มึงตายก็ตาย เป็นก็เป็น กูเอาขี้หมูใส่ไกลๆเลย ว่าให้ฮากมันเดิน มันกำลังเดิน
นี่เดี๋ยวมันเดินแล้ว
เออ มันเดินแล้ว
นี่ยอดเดินแล้ว
เดินแล้ว ข่อยสิเอายูเรียมาอ่อยบัดนี้ แต่กี้ตายก็ตาย เฝ้าเด่นว่าจะใส่ไก่เด้อ พุ่นต้นนี้มีปัญหา ตายกูซื้อใหม่
คุณนำเลย
มันแตกขึ้นบัดนี้
มันต้องแบบ คือเฮาต้องนำ
เออ
เพราะว่าถ้าเฮาไปรอแต่ว่าให้มัน
แม่น
มันคอยฟื้นอยู่ มันสิบ่ฟื้น
บ่ได้ นี่เห็นบ่ คือต้นนี้
คือตายก็มันตายไปเลย
คือต้นนี้ตอนแรกมันออกงามเลยนี่ เห็นบ่ มันกำลังเติมแตก ข่อยสิเร่งขึ้นต้นนี้ขึ้น
ต้นนี้มันอันนั้น
เพราะว่า
มันขาดธาตุอาหาร
แม่น มันขาดแล้ว
ขาดฝุ่นมัน
ขาดฝุ่น
เดี๋ยวมันก็งามเลย
เออ เดี๋ยวข่อยสิจัดการมันข่อยฮู้แล้ว
เพราะว่า ถ้าเฮาสิว่าไปคอยรักษาอยู่หั่น
บ่
มันใหญ่บ่ทันกินดอก
คือต้นนี้คือกัน เออ บ่มีปัญหานี่ แต่ว่าก็บ่ตาย ข่อยต้องเฮ็ดให้ได้ บ่มีถิ่ม
บ่ตาย บ่ตาย
ปรุงเอาข้างนอก
เออ
เดี๋ยวเฮาปรุงเอา
นี่คือต้นนี้เนาะ อันอ้ายข่อยเพิ่นมากลนบัดนี้ มันมีปัญหาปึ๊บ บัดข่อยก็มาโกยดินออกบัดนี้ เห็นบ่ มันเริ่มติดแล้วบัด เริ่มอันนี้
สงสัยดินที่แรกมันสิไปท่วม
เออ มันท่วมโคนมัน ข่อยก็เลยสะออก
โอ้
บัดนี้ข่อย
แบบว่าสะออก เจ้าของบ่ได้ปลูก
เพิ่นปลูกไว้แล้ว แต่ว่าลาวมาจากกรุงเทพฯ ลาวมาเห็นแล้วว่า ลาวเห็นบ่ ลาวมาขุดนั่น ลาวมาถมปิด ข่อยว่า โอ้ มันสิมาจังซี่ ข่อยว่าจังซี่ ตอนแรกข่อยนึกว่าสิตายเด้ บ่ตาย ข่อยมาจัดการ
นี่ดิ โอ้ย เบิ่ง นี่กำลังแตกตาแซวเลย
บัดข่อยมาให้ปุ๋ยทางใบ ข่อยมากันเชื้อรา เดี๋ยวข่อยต้องเอายูเรียมาอีก
ต้องมีไตรโคเดอร์มา
เออ ไตรโคเดอร์มา ข่อยซื้อมาแล้ว
ไตรโคเดอร์มา
เออ ข่อยซื้อมาแล้ว นี่เห็นบ่นี่ มันผลัดใบ เห็นบ่นี่
นี่เห็นบ่ กำลัง
มันสิออกยอดขึ้นใหม่
เริ่มเลยนี่
เออ
นี่แบบของเฮาเห็นบ่
ของข่อยก็จังซี่ล่ะ
เออ
แต่ว่าอยู่สวนนั่นแม่เด่น ใบโลนหมด เหลือแต่ยอด
เออ นี่ต้นนี้ตะกี้ก็แกงแดงแกงแดง ต้นน่ะที่แรกเขาว่าต้นส้มบักนาวบ่ มาไก่อันนี้
เออ
นี่ แต่ก่อนนี่ซื้อมาต้นมันสิส่ำนี้ บัดนี้ข่อยสังเกตเหง้ามันบัด
เหง้าใหญ่เนาะ
เหง้าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเหง้าใหญ่ อันนี้ใหญ่มันต้องใหญ่
นี่
ล่ะ อยู่ในบ้านเนาะ
อยู่ในบ้านแบบนี้ เหง้ามันสิเป็นแบบนี้
นี่ต้น
นี่มาเบิ่งต้นข้างต้นกล้วยนี่มา นี่
นี่ต้นข้างต้นกล้วยนี่คือต้นข่อยซื้อมาทดสอบ
เอาต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยง
เออ ข่อยบ่แม่นข่อยซื้อมาต้นทดสอบนี่ ต้นนี้ซื้อมา 200
ต้นนี้บ่ทดสอบก่อน
เออ 250 250 ก็บ่ส่ำต้นนั่นดอก ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ นี่ นี่แหละ สมรักอยู่ประมาณนี้แหละ
โอ้ นี่ ต้นทดสอบว่า
เออ นี่ นี่เห็นบ่นี่
โอ้ มันดินมันกระเด็นออกเลยตัวนี้
มันเบ่งออกเลยนี่ เห็นบ่นี่ ฮากมันโยงขึ้น เห็นบ่
โอ้ นี่ นี่ นี่ฮากเนาะ
ตะกี้ข่อย
สุดยอดแฮง
ข่อยเอาออก ถ้ามันเป็นจังซี่มันสิเบรกมันได้บ่
ไปโลดเลย เออ ทีนี้
ซัดเห็นบ่นี่ ข่อยเร่งปุ๋ยทางใบ เห็นบ่ ตะกี้มันตูมคือดอกบัว จ้าออกเลยบัดนี้
เออ
ยูเรียจะมาใส่อีก ข่อยใส่วัดสวนเลย บ่ได้จ่ง
เอ้า บัดนี้
สูตรไผสูตรมัน
สูตรไผสูตรมัน
นี่เจ้าสังเกตเบิ่ง นี่คือต้นบักตองเนาะ ตะกี้ อันลุงศรีทนพาไปซื้อ
เออ
ซื้อมาเบี้ยน้อยเนาะ เห็นบ่ บัดนี้ฮากแก้วมันออกไปไกล ดินทำแบบนี้ค่ะ ต้นไม้ยืนต้น ถ้ามันใหญ่สิ มันสิเบียดอยู่บ่เจ้าวะ
มันก็ปีต่อไปก็ไป
นี่คันทุเรียนข่อยซ้ำนี่ เจ้าเบิ่งโลด มันต้องเป็นลักษณะนี้
ต้องแบบต้นนี่
อย่างขี้ร้ายก็ต้องซ้ำง่านั่นหมู่นั่น พอใจแล้ว
แม่นอยู่
ก็บ่ได้ พี่น้อง อย่างมัน
ถ้าว่าคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์เนาะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงรักกับยายจอยแหน่นะครับเนาะ เพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือสวนของอันป้าพูนเนาะ
เออ ป้าพูนแม่เด่นหนองขุน
เออ แม่เด่นบ้านหนองขุน ทางมาวัดบ้านจานเด้อพี่น้อง
วัดจานหลวงปู่หมุน
หลวงปู่หมุน ทางมาวัดบ้านจานหลวงปู่หมุน ถ้าเฮา อำเภอกันทรมเฮานี่แหละเนาะ
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษ
ตำบลผักแพว บ้านหนองขุน
บ้านผักแพวเนาะ ตำบลผักแพวแต่ว่าสิอยู่ใกล้ๆกับบ้านจานเนาะ
จ้ะ
แม่เด่นเนาะ
อยู่ตรงกันค่ะ อยู่อันชายแดนกัน ว่าไง ป้ายหลวงปู่หมุนบ้านจาน
เออ จากนี้ไปก็สิเป็นบ้านจานเนาะ แม่เด่นเนาะ
แม่น โลหนึ่ง
ผู้ใดอยากแวะมาเบิ่งสวน หรือว่าอยากมาเที่ยวเล่นกับแม่เด่นก็มาได้นะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
เออ